เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ามีคนร้ายลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ 11 จุดด้วยกัน ยะลา 4 ปัตตานี 2 แล้วก็นราธิวาส 6 จุดค่ะ
ฮะ ก็รวมแล้ว 11 จุดนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ มันเที่ยงคืนเลยมาวันใหม่นิดเดียวนะก็เข้ามาวันอาทิตย์แล้ว 11 จุดพร้อมกันนะครับหลายคนก็วิเคราะห์กันต่างๆนานาน้องหมิว ว่ามันก่อการเชิงสัญลักษณ์อะไรไหม นะครบรอบ 22 ปีของเหตุการณ์ปล้นปืนเหตุการณ์เมื่อปี 47 ไหมหรือว่ามันมี ส่งสัญญาณอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์ปมนี้นะคะ เป็นปมที่มีความละเอียดอ่อนและสร้างความกังวลให้กับหลายคนนะคะ เราจะพูดคุยกับคุณนันทิวัฒน์สามารถ เพราะว่าท่านเองก็เป็นอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ เป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ตอนนี้อาจารย์นันทิวัฒน์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมิวครับสวัสดีครับคุณสำราญครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
นิดเดียวครับคุณนันทวัฒน์ก็ 4 มกราคม 47 ก็รับรู้กันเป็นอย่างดีว่ามีการปล้นปืนที่เจาะไอร้องนราธิวาส แล้วก็ก่อเหตุเมื่อวานนี้เมื่อข้ามวันอาทิตย์มาแล้วเนี่ยนะฮะ 11 จุดนะ5
ครับ
4 2 11.3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มันถอดรหัสแล้วเนี่ยนี่คือสัญญาณอะไรครับ
สัญญาณคือวันนี้เนี่ย ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะ ความสนใจของคนไทยมันไปอยู่ที่การสู้รบชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
นะครับ ทุกคนไปดูบทบาทการสู้รบของทหารที่นั่นที่สำคัญคือในพื้นที่เนี่ย ที่ไปสู้รบเนี่ยมีทหารนะครับจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปเสียชีวิตที่ชายแดนกัมพูชาด้วยแล้วก็ได้รับการยกย่องได้รับการ ให้เกียรติอย่างดียิ่งจากทางรัฐบาลและกองทัพนะครับมันก็อาจจะดึง ความสนใจของแม้กระทั่งประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปอยู่ที่การสู้รบแห่งนี้นะครับบทบาทหรือ ความเคลื่อนไหวของโจรผู้ก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเลยลดลงนะครับอันนี้เป็นอันที่หนึ่งที่ผมเห็นนะครับ ทำให้มันจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่าง บังเอิญมันอาจจะเป็นอย่างที่คุณสำราญพูดครับว่า วันที่เกิดเหตุการณ์คือวันที่เช้าวันที่11ประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นห้วงเวลาที่เลยจากวันที่4มกราคมต้นคืนที่อำเภอเจาะไอร้องมาได้แค่1สัปดาห์เท่านั้นเองก็ เกิดเหตุนี้เกิดขึ้น แต่ที่น่าสนใจนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่า เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในคืนในเช้าวันที่11เช้าตีหนึ่งเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้น ก่อนหน้าการเลือกตั้งอบต.
อืม
ทั่วประเทศนะครับในเช้าวันรุ่งขึ้นที่ต้องเป็นการเลือกตั้งนะครับ
ครับ อ่า
เรามีการเลือกตั้งอบต.ทั่วประเทศในวันที่11มกราคม
ใช่ครับ
นะครับอันเนี้ยมันเกิดขึ้นก่อนการหน้าการเลือกตั้ง แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
อืม
ก็มีเสียงจากทางใต้เข้ามาหาผมนะครับว่า ก็คุยกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในเรื่องพวกนี้ประการที่หนึ่ง คนที่ทำเหตุการณ์นี้เนี่ยคือโจรก่อการร้ายแน่นอน
ครับ
นะครับไม่ใช่วัยรุ่นไม่ใช่แนวร่วม อันนี้ชัดเจนนะครับเป็นเรื่องของการก่อการร้ายก่อเหตุร้าย อันที่สองมันเป็นเรื่องของการที่ เขาใช้คำว่าการเมืองสีขาวนะครับคือวันนี้เนี่ยเขามีความเชื่อว่ามันมีการใช้เงินในการซื้อเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นจำนวนมาก
ฮะ อืม
นะครับซึ่งจะบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยก็ได้นะ หมายถึงผู้ก่อเหตุร้ายนะครับไม่เห็นด้วยกับการใช้ เงินในการซื้อเสียงแต่ที่สำคัญก็คือว่า กลุ่มก่อการร้ายพวกนี้เนี่ยเขาก็ส่งคนของเขาเหมือนกันลงมาสมัครรับเลือกตั้งหรือคนที่เขาสนับสนุนให้มาเป็นนายกอบต.หรือสมาชิกอบต.ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีอยู่ไหมมี
อืม
แต่ ผลการเลือกตั้งเนี่ย เกือบ ส่วนใหญ่นะขณะนี้เท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ทีมเก่าทีมที่ไม่ใช่กลุ่มก่อการร้ายสนับสนุนเนี่ยได้รับการเลือกตั้ง
อืม
มันจะเกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันผมยังไม่กล้าสรุปและตกเวลานี้นะครับ
อ่าฮะ อืม
แต่ชี้ให้เห็นประเด็นว่า เขาอาจจะต้องการกดดันให้ กลุ่มเก่าที่ เพิ่งชนะเลือกตั้งเนี่ยนะครับแต่ยังไม่ได้รับการรับรองเนี่ยนะครับให้มันมีการแพ้เลือกตั้งให้คนของเขาที่เขาสนับสนุนเนี่ยได้รับการเลือกตั้ง
ครับ ครับ เอาว่า
อันนี้เกี่ยวข้องกันมากขนาดไหนไหม
สรุป ว่าอย่างนี้ได้ไหมครับคุณอธิวัฒน์ว่าถ้าเกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้งท้องถิ่นอบตจริงๆอะนะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยต้องการให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปตามที่ทิศทางตัวเองต้องการเพราะพวกเขาก็ส่งคนสมัครเหมือนกันประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คืออันนี้เป็นอันที่ ภาคใต้มีเรื่องพวกนี้เยอะนะครับ
อ๋อ
มีการสนับสนุนคนของที่จะเรียกว่าโจรสนับสนุนหรือเห็นอกใจหรือเห็นอกเห็นใจหรือเข้าข้างโจรเนี่ยมีอยู่ไหมมีนะครับแล้วก็มีการ ทำร้ายหรือสังหารพวก นักการเมืองท้องถิ่นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเองด้วย
อืมอืมอืม
ครับ
คือขู่ให้คนกลัวเพื่อเลือกคนของตัวเองเหรอคะ
ใช่
ประมาณนั้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนี่ฟันธงอย่างนี้เลยน้องหมิวว่านี่คือใบสั่งเลือกตั้งของ BRN อาจารย์คุณณัฐวัฒน์คิดว่า เข้าเขา
ผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์สุรชาตินะครับวันนี้เนี่ยคนที่ก่อเหตุร้ายอันนี้เนี่ยไม่ใช่แนวร่วมแน่นอนมันคือโจร BRN แน่นอนนะครับกลุ่ม BRN เพราะว่าในอย่างที่ผมเรียนครับในช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในการสู้รบไทยกัมพูชาเนี่ยบทบาทของ BRN มันเงียบหายไปข่าว BRN ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
อืม
วันนี้ก็ประมาณว่าสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อให้ ประเทศไทยรัฐบาลไทยกลับมาคุยกับเขา
อืม
ครับ
อีกด้านหนึ่งเป็นการดิสเครดิตรัฐบาลอนุทินไหม ว่าเห็นไหมเลือกไปก็ไม่สงบเหมือนเดิมแหละอะไรประมาณนี้มันเกี่ยวกันไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือ มันช่วงใกล้การเลือกตั้ง ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้คือหลังจากนี้เนี่ย ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต่างๆรวมทั้งรัฐบาลด้วยกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยคงต้องมากระชับกันว่าก่อนหน้าการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ย
อืม
ฝ่ายความมั่นคงจะจัดการยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายในช่วงที่มีการเลือกตั้ง นะครับต้องให้การเลือกตั้งเดินหน้าไปให้ได้ครับ
อันนี้ก็ในเชิงด้านหนึ่ง ก็เตือนรัฐบาลเหมือนกันนะว่าเตือนหน่วยความมั่นคงเหมือนกันว่าดูวันที่8ดีๆนะ ห้ามประมาทเด็ดขาดประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
การที่กลุ่มผู้ก่อการเนี่ยพยายามที่จะก่อกวนเพื่อบีบทางอ้อมให้ประชาชนเลือกคนของตัวเองเนี่ยเขาต้องการอะไรคะ
คือวันนี้เนี่ยเขาต้องการ ให้คนของเขากุมอำนาจรัฐกุมท้องถิ่นให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยๆคืบคลานเข้ามากลุ่มการเลือกตั้งระดับชาติคือวันนี้เราไม่สามารถแยกออกนะครับระหว่างการเลือกตั้งท้องถิ่นกับการเลือกตั้งระดับชาติหรือการที่เขาเรียกว่าการตัดสินใจของตนเองปกครองตนเองอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมไม่อยากจะให้รายละเอียดตรงนี้มากนะครับวันนี้เนี่ยเขาพยายามทำตรงนั้นนะครับวันนี้แกนนำของ BRN พยายามที่จะไปสู่การ แยกรัฐ นะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ
ครับ
เราอย่าโกหกตัวเองเราหลอกตัวเองมานานแล้วนะครับว่าเขาไม่ใช่กระบวนการแบ่งแยกดินแดนเขาเป็นแน่นอนครับ
เขาเป็นแน่นอน
คือต้องการเข้าสู่อำนาจรัฐเพื่อ
ครับ
แบ่งแยกรัฐ
แยกประเทศแน่นอน
นำไปสู่การ
ครับ
แยกดินแดนว่างั้นเถอะ ภาษาชาวบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เกี่ยวข้องกับการเมืองไหมคะ
เกี่ยวแน่นอนครับ มันมีผมอยากจะพูดตรงๆนะครับว่ามันมีนักการเมืองระดับชาติบางคนแอบสนับสนุนแอบให้ท้ายแอบ ทุกอย่างอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
รวมทั้งนักการเมืองท้องถิ่นด้วยนะครับบางคนบางกลุ่มบางพื้นที่
อืม มีทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเขาเป็นนักการเมืองที่ก็อยากให้มีการแยกดินแดนเกิดขึ้นน่ะเหรอคะ
คือวันนี้เนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยคือคนที่อยาก จะมีอำนาจมากกว่านี้เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอำนาจที่เขาคิดว่าที่เราคิดว่าเขามีเนี่ยเขาบอกเขามีไม่พอเขาศักยภาพของเขาควรจะมากกว่านี้
อืม
ครับ
ดูเหมือนว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมานะก็ไม่กล้าแตะปัญหา3จังหวัด5จังหวัดชายแดนภาคใต้แบบตรงไปตรงมาเพราะมันเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนมากคุณอธิวัฒน์นะ
ใช่ครับ
ทีนี้
ผมเห็นด้วยครับว่าเขาพยายาม ปัดฝุ่นเข้าไปอยู่ใต้พรมหมด
ใช่ใช่
พยายามจะบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับต้องเรียนตามตรงนะครับวันนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่เคยมี การเอาจริงเอาจังกับฝุ่นที่อยู่ใต้พรมเลยเราไม่เคยเอาเครื่องดูดฝุ่นเข้าไปดูดฝุ่นพวกนี้นะครับ
อืม
ก็ปัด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 กันไปให้ผ่านสมัยของตัวเองไปให้ได้ก่อน
โอ้โห น่าจะถึงเวลาสักทีในการยกเครื่องสังคายนา
ครับ
ซึ่งมันก็ต้องโอ้โหต้อง
ผมอยากเห็นอย่างที่ คุณสำราญพูดนะครับผมอยากให้มีการยกเครื่องอยากให้มีการสัมมนาอย่าบอกว่าแค่นี้พอแล้วนะครับมันนานมาพอสมควรแล้ว
สมชอ่อน
20 ปีแล้วครับ
สมช การข่าวเราสมชเองก็ตาม อ่อนไปหน่อยไหมเพราะว่ากันตรงๆนี่
ก็ ส่วนตัวผมนะครับผมอยากเห็นคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆในสมช. ผมไม่อยากเห็นคนจากส่วนราชการอื่นที่ไม่เคยรู้เรื่องงานข่าวงานความมั่นคงมาเป็นหัวหน้าในสมช.เลยนะครับในสมช.มันต้องเป็นมืออาชีพนะครับผมยืนยันอย่างนี้นะไม่งั้นคุณก็เข้ามาศึกษางาน1 ปีแล้วก็เกษียณไปเฉยๆผมไม่เห็นด้วยครับ
แต่ว่าคนปัจจุบันนี่ก็มาจากลูกหม้อเหมือนกันนะหรือว่ายังเวลาน้อยไปหน่อย
ก็เป็นลูกหม้อครับผมก็รู้จักท่านมาตั้งแต่สมัยรับราชการด้วยกันนี่แหละครับก็เห็นหน้ากันมาอยู่นะครับแต่ว่า ท่านเพิ่งเข้ามารับงาน มันต้องให้ท่านนิ่งกว่านี้ครับมั่นคงกว่านี้แล้วก็ท่านจะได้ปรับปรุงงานของท่านได้ว่า ปัญหาของท่านอยู่ตรงไหน นะครับผมมั่นใจครับว่าลูกหม้อเขารู้ปัญหาของเขาแต่เขายังไม่มีโอกาสที่จะไปปรับปรุงแก้ไข การทำงานของเขาเท่านั้นเองครับเพราะว่า ทุกอย่างมันมีปัญหาเฉพาะหน้าตลอด
อืมเอามี
นี่กำลังจะมีการเลือกตั้งใหญ่จะกระทบอะไรไหมคะ
นั่นสิ อ่า
ปัญหาคือวันนี้ผมต้องให้ฝ่ายความมั่นคง ดูแลไอ้ปัญหาภาคใต้ให้มันนิ่งนะครับวันนี้เราจะเจอสองปัญหาขึ้นมาพร้อมๆกัน ผมก็เรียนตามตรงครับผมห่วงปัญหาไทยกัมพูชาว่าจะมีสถานการณ์เหตุร้ายเกิดขึ้นก่อนหน้าวันเลือกตั้งและจะทำให้เราไม่สามารถเลือกตั้งได้ในวันที่8นะครับแต่ถ้ามันมีเหตุปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งปัญหามีการก่อเหตุร้ายในวันที่มีการเลือกตั้ง ผมเกรงว่าเราจะเลือกตั้งไม่ได้ในเสร็จสิ้นในวันเดียว
ถ้าเกิดสองจุดพร้อมๆกันนี่ยุ่งเหมือนกันนะว่ากันตรงๆอะนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอาสรุปว่ามีอะไรแนะนำด่วนจีรัฐบาลที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของ3จังหวัด ให้ ลุล่วงไปก่อน
ผมอยากแนะนำรัฐบาลครับแต่ผมกำลังเป็นห่วงว่าท่านนายกกำลังมัวแต่หาเสียงกันอยู่ครับรวมทั้ง บรรดารัฐมนตรีต่างๆที่กำลังเดินหาเสียงกันอยู่เนี่ยนะครับ อยากให้ท่านสละเวลานั่งคุยกันในที่ประชุมสมช.สักหน่อยหนึ่งนะครับว่า ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราวันนี้เฉพาะหน้าเอาเฉพาะหน้าก่อนนะครับว่าท่านจะทำอย่างไรเพื่อให้ เรากระชับพื้นที่ได้เราเพื่อให้ไม่มีเหตุร้ายก่อนหน้าวันเลือกตั้ง
ครับครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผอ.สำนักข่าวกรองแห่งชาติ
ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมตรงๆว่าคุณนันทวัฒน์เองก็พูดจาอย่างระมัดระวัง เราเองก็เถอะน้องเหมียว
ค่ะ
เพราะปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยพูดไปผิดสัก 4-5 ประโยคเนี่ยเป็นเรื่อง
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องอื่นเลยนะครับแต่ผมว่าเราก็ถามตรงๆว่าเป็นอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น นะอาจารย์สุรชาติฟันธงว่าเป็นใบสั่งทางการเมืองของ BRN
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่คุณนันทิวัฒน์วิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้
ใช่ใช่
ว่ามีความเกี่ยวข้องกันแน่นอนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมโปรโมชั่นสินค้าสุดพิเศษแป๊บหนึ่งในช่วงอยู่ดีกินดีนะคะ